จากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รำลึกถึงหลวงพ่อเทียนจิตตตสุโภ จากคนพื้นบ้านของตำบลบุหม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ที่มีอุปนิสัยชอบทำบุญ สนใจร่ำเรียนคาถาอาคมต่างๆ จนกระทั่งหันมาสนใจธรรมะ และศึกษาวิธีปฏิบัติด้วยวิธีปฏิบัติหลายวิธี ตามที่ถือปฏิบัติกันอยู่ แต่ก็ยังไม่มีวิธีใดที่สามารถปลดเปลื้องความทุกข์ทางใจของท่านได้ จวบจนอายุได้ สี่สิบหก ปี ท่านจึงตัดสินใจเด็ดขาดว่า จะต้องแสวงหาความหมดทุกข์ให้ได้ ท่านจึงไปปฏิบัติธรรมที่วัดรังสีมุกดาราม จะเริ่มต้นรู้รูปนาม และจะรู้ขึ้นมาเรื่อยๆ จะรู้ด้วยใจของผู้ปฏิบัติเอง โดยไม่ต้องถามจากผู้ใด ซึ่งหลวงพ่อท่านแบบดั้งเดิมที่สอนกันอยู่ แม้ไม่บังเกิดผลสำเร็จในการปฏิบัติแต่อย่างใด จนในที่สุดท่านจึงเริ่มทำความรู้สึกตัว เมื่อท่านทำความรู้สึกตัวมากๆขึ้น สติยิ่งมากๆขึ้น จนกระทั่งธรรมชาติภายใน ได้ปรากฏขึ้นมาทีละน้อย ทีละน้อย เป็นลำดับลำดับ จนธรรมชาติเดิมได้ปรากฏขึ้นในที่สุด หลังจากนั้นท่านได้เริ่มสอนการปฏิบัติธรรม แก่ภรรยาและญาติพี่น้องตลอดจนเพื่อนบ้านอยู่เป็นเวลากว่าสองปี ท่านจึงได้บวชเป็นพระ และทำการเผยแผ่ธรรมะเรื่อยมา ตราบจนถึงวาระสุดท้ายของสังขารเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สิ่งที่หลวงพ่อเทียนจิตตตสุโภฝากไว้เพื่อการเดินทางสู่ธรรมชาติเดิม เป็นวิธีการลัดสั้นวิธีหนึ่ง ที่ท่านค้นพบด้วยตัวท่านเอง และท่านได้เปิดเผยวิธีการนี้มาโดยตลอด ในการสร้างจังหวะเพื่อเจริญสติ ท่านสอนว่าเมื่อเริ่มทำอย่าทำไว ให้ทำช้าๆเป็นจังหวะ การเดินจงกรมให้เดินพอดีพอดี อย่าเดินไวเกินไป อย่าเดินช้าเกินไป เพราะวิธีการปฏิบัตินี้ต้องมีเทคนิค จึงจะเกิดผลไว เมื่อทำแล้วจะเกิดปัญญา จะรู้แจ้งเห็นจริง จะเริ่มต้นรู้รูปนาม และรู้ขึ้นมาเรื่อยๆ จะรู้ด้วยใจของผู้ปฏิบัติเอง โดยไม่ต้องถามจากผู้ใด ซึ่งหลวงพ่อท่านเรียกวิธีการปฏิบัตินี้ว่าสูตรสำเร็จ เพราะสูตรนี้เมื่อทำแล้วจะได้ผลลัพธ์ซึ่งมีอยู่ในบุคคลทุกคนไม่ยกเว้น ขอเพียงทำให้ถูกต้องและต่อเนื่อง ผลลัพธ์จากสูตรนี้จะปรากฏขึ้นเอง สิ่งนั้นคือธรรมชาติเดิมที่มีอยู่ในบุคคลทุกคน หลวงพ่อได้ทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ในการที่จะกระเทาะเปลือกที่หุ้มห่อธรรมชาติเดิม นี้ด้วยวิธีการและเทคนิคที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ท่านกล่าวว่าการที่ได้ช่วยวิธีการกระเทาะเปลือกที่ห่อหุ้มธรรมชาติเดิมให้แก่เพื่อนมนุษย์ นี้คือกำไรชีวิตของท่าน หาใช่กำไรที่เกิดจากลงทุนค้าขาย หรือการใช้ชีวิตตามความพอใจให้ได้มาซึ่งความสุขทางโลก หากแต่เป็นกำไรชีวิตตรงที่ได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ให้ได้พบหนทางเดินไปสู่ความสิ้นทุกข์ บางท่านเปลือกถูกกระเทาะออกบางส่วน บางท่านก็สามารถทำลายเปลือกที่หุ้มห่อไว้ได้หมด สิ่งที่รู้เห็นด้วยใจจะปรากฏขึ้นทีละน้อยละน้อย เหมือนกับการเดินทาง ตามลายแทงขุมทรัพย์ที่หลวงพ่อทิ้งไว้ให้ ย่อมต้องพบเห็นต้องผ่านสิ่งต่างๆ ที่ขวางกั้นอยู่จนค้นพบขุมทรัพย์นั้น เมื่อพบแล้วก็ย่อมใช้ได้ไม่มีวันหมด เพราะเป็นอริยทรัพย์หรือทรัพย์ภายใน และทรัพย์นี้ก็มีอยู่แล้วในบุคคลทุกคน เพียงแต่ถูกห่อหุ้มอยู่เท่านั้น ในปีพศสองพันห้าร้อยเก้า ได้มีหมอไสยศาสตร์ผู้หนึ่ง ได้มาศึกษาอบรมวิธีปฏิบัติจากหลวงพ่อที่ป่าพุทธยานจังหวัดเลย หลังจากนั้นหนึ่งเดือน การเปลี่ยนแปลงธรรมชาติภายในได้เริ่มปรากฏขึ้นเป็นบางส่วน จึงได้ตัดสินใจบวช เพื่อจะได้มีเวลาปฏิบัติอย่างเต็มที่ และด้วยการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนี้เอง ทำให้ท่านผู้นี้เริ่มรู้ธรรมชาติภายในมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นประมาณสามปี ธรรมชาติเดิมแท้ได้ปรากฏขึ้น ทำให้ท่านมีความเข้าใจในธรรมชาติกาย และธรรมชาติใจโดยสมบูรณ์ และจากการเป็นผู้เข้าใจธรรมชาติภายนอกด้วยนี้ ทำให้ท่านคืนสู่ป่าเขา เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติควบคู่ไปกับการสอนธรรมะ ท่านได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และแม้แต่ชีวิตของท่าน เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ให้รู้ถึงคุณค่าแห่งความสมดุลของธรรมชาติ ทั้งภายนอกและภายใน ท่านผู้นี้คือหลวงพ่อคำเขียน สุวรรณโน แห่งวัดป่าสุขโต ตำบลท่ามะไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ